Not ready. No, Captain. Battle formations.
บ้างเสาสองขึ้นเสาหนึ่งเสาสองขึ้นเสาหนึ่ง regroup เรื่อยๆ regroup เรื่อยๆ rebuff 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 วีเล่นลึกๆนะวีเล่นลึกๆนะวันนี้วีต้องเล่นลึกๆนะครับวันนี้วีต้องเล่นลึกๆนะ damage ให้โดนนะโอเคฟังผมนะเคลียร์ตรงแท่นนะ โหย regroup เสาหนึ่ง regroup เสาหนึ่ง regroup เสาหนึ่งก่อน regroup เสาหนึ่งก่อนเราดมตรงตูด regroup เสาหนึ่ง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 เพื่อน regroup เสาหนึ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเคลียร์ด้านซ้ายเคลียร์ด้านซ้ายเคลียร์ตรงเสาสอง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 ให้ได้เคลียร์ตรงเสาสองให้ได้เคลียร์ตรงเสาสอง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 ให้หมดเคลียร์เสาสองให้หมดเคลียร์เสาสองให้หมดดันขึ้นไปตรงเสาสองดันขึ้นไป
อย่าฮิวนะครับอย่าฮิวนะอย่าฮิวนะ
อย่าฮิวนะอย่าฮิวนะอย่าฮิวนะ ตรงเสาสองดันขึ้นไปตรงเสาสองดันขึ้นไปดันขึ้นไปเหยียบขึ้นไปอีกเพื่อนเหยียบขึ้นไปอีกเพื่อนเหยียบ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 เสาสองขึ้นเหยียบขึ้นไปเสาสองขึ้นเหยียบขึ้นไปเสาสองขึ้นเหยียบขึ้นไปบอสไปไหนวะเนี่ยบอสโดนหลัง
บอลอยู่ตรงแทนครับ
วันนี้ไม่น่าได้บอสสักทีแม่งไม่ไหววะเอาเสาหนึ่งเอาเสาหนึ่งเอาเสาหนึ่งพี่เอาเสาหนึ่งเอาเสาหนึ่งกลับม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 าเสาหนึ่งให้ได้กลับมาเสาหนึ่งให้ได้กลับมาเสาหนึ่งให้ได้ยิงถอยขึ้นถอยขึ้นถอยขึ้นให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา เรารีเลือดนะเรารีเลือดนะเราเล่นนะ rebuff rebuff รีเลือด rebuff rebuff รีเลือดลงไปเราเล่นเสาหนึ่งนะโอเคนะพร้อมปะพร้อมเพื่อนพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมนะพร้อมนะดันลงมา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  ดันลงมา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 ลงเสาสี่ลงเสาสี่ขึ้นเสาสี่ไปเสาสี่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 ไปเสาสี่เลยไปเสาสี่เลยไปเสาสี่เลยโอเคขึ้นขึ้นขึ้นแท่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 นมาขึ้นแท่นมาเกี่ยวตัวหลังเกี่ยวตัวหลังสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยเกี่ยวตัวหลังเกี่ยวตัวหลังโอเคฟังผมฟังผมหยุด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 ไม่ตามไม่ตามไม่ไล่อย่างนั้นไม่ไล่อย่างนั้นตัดกลางนะตัดกลางนะตัดกลางนะเอ้ยเอ้ยเอาเคหน้าซ้ายก่อนเคหน้าซ้ายก่อนหน้าซ้ายมาสวนหน้าซ้ายมาสวนเคหน้าซ้ายก่อนเคหน้าซ้ายก่อนสามสี่ชนด้านหลังสามสี่ชนด้านหลังหนึ่งสองชนด้านซ้ายสามสี่เคหด้านหลังสามสี่เคด้านหลังหนึ่งสองชนด้านหน้าด้านซ้ายหนึ่งสองชนด้านซ้ายหนึ่งสองชนด้านซ้ายหนึ่งสองชนด้านซ้ายชนด้านซ้ายสามสี่ชนด้านหลังสามสี่ชนด้านหลังสามสี่ชนด้านหลังด้านหนึ่งหนึ่งสองเดินหนึ่งสองเดินหนึ่งสองเดินสามสี่เดินขึ้นไปอีกสามสี่เดินขึ้นไหวไหมอะสามสี่ไม่ไหวเหรอโดนชนทุกความไม่ไหวเหรอสามสี่ดันขึ้นไปหนึ่งสองหนึ่งสองวิ่งวนเลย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 หนึ่งสองวิ่งวนไปวิ่งวนไปวนเข้าไปสะพานสูงไปสะพานสูงไปสะพานสูง
ไปสะพานสูงสะพานสูง
มาสะพานสูงมาสะพานสูง
ใส่ safe มาหน่อยใส่ safe มาหน่อยใส่ safe มาหน่อย
โอเคไหลลงมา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 
บอลไม่ตาย
โอเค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 ชนตรงชนตรงเลยสามสองหนึ่งชนชนชนต้องดันลึกๆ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 เลียเคนด้วยเลียเคนด้วยดันลึกๆหน่อยดันลึกๆหน่อยดันลึกๆหน่อยต้องเอาแล้วต้องเอาต้องเอาต้องเอาดันขึ้นไปอีกดันขึ้นไปอีกเพื่อนดันขึ้นไปอีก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 
ติดกระโหลกครับมันติดกระโหลกมันติดกระโหลก
กระโหลกติกระโหลกติกระโหลก
โอเคดันขึ้นไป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 เอาให้หมดเอาให้หมด
ที่หนึ่งมันตีบอสที่หนึ่งมันตีบอส
โอเคโอเคเคลียร์ตรงกลางเคลียร์ตรงกลางหน่อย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 เคลียร์ตรงกลาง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 ดึงบอลมาหาเรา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  โอเคอย่าบอลมารีอย่าบอลมารีท่องไปทางนั้นอย่าบอลมารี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 โอเคฟังผมนะออกขวานะสะพานสูงนะ3 2 1วิ่งสะพานสูงวิ่งสะพานสูงวิ่งสะพานสูงวิ่งตัดสะพานสูงเลยวิ่งตัดสะพานสูงวิ่งตัดสะพานสูงวิ่งตัดสะพานสูงเคลียร์คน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 ตรงสะพานสูงเคลียร์คนตรงสะพานสูงเคลียร์ตรงสะพานสูงเคลียร์คนตรงสะพานสูงโอเคไล่ไล่ไล่ขึ้นมาเพื่อนไล่ขึ้นมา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 เคลียร์ตรงกลางมาตรงกลางเพื่อนมารีตรงกลางมารีตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางเคลียร์ตรงกลางเคลียร์ตรงกลางเราต้องการคนตีบอสให้เราดิการเคลียร์ตรงกลาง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 เราคุยกันว่าเราต้องการคนตีบอสนะ เคลียร์ตรงกลางโอเคดันขึ้นไปดันขึ้นไปตรงกลางดันเลยตรงกลางดันเลยดันสุดเลยดันสุดเลยตรงกลางดันสุดดันสุดดันทะลุบอลไปดันทะลุบอลขึ้นไปดันทะลุบอลขึ้นไปดันทะลุบอลขึ้นไป อย่าหิวอย่าหิวนะ rebuff rebuff ดันทะลุบอลขึ้นไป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 โอเคฟังผมนะขึ้นขึ้นขึ้นสะพานกลางนะ3
อย่ายิ้วอย่ายิ้ว
2 1สะพานกลาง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 โอเคยืนตรงกลางพอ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 กลับมา regroup กลางกลับมา regroup กลางกลับมา regroup ได้วงกลมวงกลมกลางเอาวงกลมกลางกลับมา regroup วงกลมกลาง regroup วงกลมกลางแล้วชนชนตรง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 เห็นป่ะชนตรงชนตรงชนตรง regroup โอเคชนตรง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 ชนหน่อยชนหน่อยเสาสี่ชนหน่อยชนตรงเสาสี่หน่อยเล่นตรงเสาสี่หน่อยเล่นตรงเสาสี่หน่อย rebuff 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 โอเคฟังผมนะฟังผมฟังผมฮิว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 ย้อนสอนย้อนสอนมาตรงแท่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 นข้ามตรงแท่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 นให้หน่อยข้ามตรงแท่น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 เอาตัวหน้าให้ตายเอาตัวหน้าให้ตายเอาตัวหน้าให้ตายโอเคขยับขยับตรงแท่นขยับตรงแท่นขยับขึ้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 นไปเอาตัวหน้าเอาตัวหน้าเอาโฟกัสตัวกลางโฟกัสตัวกลางโอเคฟังผมนะถอยถอยมาสะพานสูงถอยถอยมาสะพานสูงถอยมาสะพานสูงถอยมาสะพานสูงตีตีสะพานสูงตีสะพานสูงถอยมาตีสะพานสูงถอยมาตีสะพานสูงถอยมาตีสะพานสูงข้ามลงสะพานสูงให้หมดข้ามลงสะพานสูงให้หมด regroup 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 โอเคฟังผมนะถอยถอยขึ้นมาสะพานสูงเลยกด warp กด warp สะพานสูงกด warp สะพานเข้ากลางชี้เข้ากลางมา
บอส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 
เข้ากลางเข้ากลางตีบอสหน่อยชี้เข้ากลางแล้วตีบอสชี้เข้ากลางแล้วตีบอสชี้เข้ากลางแล้วตีบอส เฮีย5 PS 200ของจริงเย็ดแม่ โอเคเสาสามนะเสาสามพร้อมเดินนะ3 2 1เสาสามพร้อมเดิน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 ไม่ได้ว่ะโอเคมาผมออก regroup regroup สะพานต่ำ regroup สะพานต่ำหน้าปากทางสะพานต่ำมากลับมากลับมากลับมาเราโดนประกบมาสะพานต่ำมาสะพานต่ำเราต้องลองให้มันชนกัน มาสะพานต่ำโอเคพวกผมมาดันขึ้นแล้วออกขวานะ3 2 1ดันขึ้นแล้วออกขวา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 ก่อนออกขวาออกขวาดันขวามาดันขวามาแล้วชนตรงนะชนตรงนะชนตรงนะ3 2 1 ชนตรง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 ยืนเป็นหน้ากระดานเรายืนเป็นหน้ากระดานยืนเป็นหน้ากระดานกวาดมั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 น
ไอ้ต้องเกิดแล้ว ไอ้ที่หนึ่งเอา ล็อกหัวที่หนึ่งก่อนล็อกหัวที่หนึ่ง
มันติดกระโหลกมันติดกระโหลกมันติดกระโหลก
หัวที่หนึ่ง
โอเคฟังผมนะสะพานต่ำสะพานต่ำเราไม่ลงสะพานต่ำมาสะพานต่ำมาสะพานต่ำเราไม่ลงสะพานต่ำเราไม่ลงสะพานต่ำไม่หน่อยเราไม่ลงสะพานต่ำไม่หน่อยสะพานต่ำโดนหนักสะพานต่ำโดนหนักเพื่อนกลับมาสะพานต่ำกลับมาตรงสะพานต่ำมาสะพานต่ำมาตรงสะพานต่ำมาตรงสะพานต่ำมาตรงสะพานต่ำไม่ได้ตรงสะพานต่ำไม่ได้ดันโซนเข้าสะพานต่ำนะ3